สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้มีแต่ข่าวน้ำท่วมลาวแล้วก็คนไทยไม่ไปช่วยอะไรงี้ใช่ไหม มาดูอีกมุมหนึ่งบ้างก็คือเวลาที่น้ำท่วมประเทศไทยเนี่ยชาวญี่ปุ่นเขาก็สนใจเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นมิตรไมตรีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนะครับ เวลาที่มีสถานการณ์อะไรต่างๆ เกิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติเนี่ยก็จะมีความเป็นห่วงกัน แล้วน้ำท่วมในประเทศไทยเกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้ว ข่าวญี่ปุ่นก็นำเสนอหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ผมก็ไปไล่อ่านความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นครับในหลาย ๆ ข่าวเลย บางข่าวนี่ก็เป็น 10 ปีเลยนะที่ว่ามีน้ำท่วมในไทย แล้วแต่ละข่าวเนี่ยก็จะเห็นพฤติกรรมของคนไทยแบบแปลกๆ รู้กันไหมครับว่าชาวญี่ปุ่นเขาชอบมาก บางทีเวลาน้ำท่วมนะ เด็กก็ไปเล่นน้ำกัน คนเฒ่าคนแก่ก็มาพายเรือแข่งกันอย่างนี้ น้ำท่วมบ้านน่ะ มีที่ไหนจะร่าเริงเท่าประเทศไทยอีกบ้าง ถึงแม้ว่าจะใช้ชีวิตลำบากขึ้นทำมาหากินได้ลำบากขึ้น แต่ชาวญี่ปุ่นเขามองเห็นยังไงก็ดูเหมือนกับว่าคนไทยยังสนุกอยู่เสมอ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มองว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยก็เหมือนกับว่าคนไทยจะเอามาทำเป็นเทศกาลได้หมดเลย ถึงแม้จะมีความโศกเศร้าเสียใจแต่ไม่นานคนไทยก็สนุกกัน ชาวญี่ปุ่นบางคนนี่ก็เอาไปเปรียบเทียบกับสถานการณ์น้ำท่วมในญี่ปุ่น แล้วก็มาเทียบกับประเทศไทยว่า ความรู้สึกนี่มันช่างต่างกันลิบลับ เพราะงั้นเวลาที่มีข่าวน้ำท่วมในประเทศไทยก็จะมีชาวญี่ปุ่นเขามาแสดงความคิดเห็นกันค่อนข้างสนุกสนาน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นการแสดงความเป็นห่วงเศร้าเสียใจนะ แล้วก็อยากจะหาความช่วยเหลือ ก็จะเป็นความเห็นของชาวญี่ปุ่นล้วนๆครับ คนแรกนี่เขาบอกว่ามันน่าทึ่งมากเลยที่คุณสามารถทำตัวร่าเริงได้แม้ในสถานการณ์เช่นนี้ เมื่อฉันเห็นคนไทยทำให้ฉันกลับมาคิดว่าความสุขของฉันคืออะไรกันแน่ คนต่อมาเขาก็บอกว่าปกติแล้วผมคิดว่าการที่จะทำความคุ้นเคยกับสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยนะ มันเป็นสิ่งที่น่ากลัว แต่ดูเหมือนว่าคนไทยจะสามารถทำได้อย่างง่ายดาย สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนจะสะท้อนถึงลักษณะประจำชาติของการมีวิธีคิดที่สดใสและสนุกสนาน สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ให้เป็นไปตามที่ตนเองต้องการได้ คนต่อมาก็บอกว่าฉันชอบความรู้สึกที่มีความสุขในสถานการณ์แย่ๆแบบนี้ พวกเขาทำได้ยังไงกันนะ ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาเขาก็เปรียบเทียบในช่วงปี 2555 นะครับ ก็มีน้ำท่วมใหญ่ในประเทศไทย แล้วก็ท่วมโรงงานที่ญี่ปุ่นด้วย บริษัทต่างๆของญี่ปุ่นก็จมน้ำ ในญี่ปุ่นมีแต่ความเศร้าเสียใจ แต่ในประเทศไทยดูเหมือนว่าแป๊บเดียวก็จะรู้สึกสนุกสนานกันแล้ว ก็ประมาณว่าอยากอยู่ประเทศไทยจังเลย ถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์น้ำท่วมเหมือนกันเนี่ย อย่างน้อยๆคนรอบข้างมีความสุขเราจะได้มีความสุขไปด้วย ไม่ใช่แบบว่าทำหน้าเศร้ากันทั้งบ้านเป็นอาทิตย์อาทิตย์อย่างนี้มันก็ลำบากใจ คอมเมนต์ต่อมานี้เขาก็บอกว่าคนไทยนี่ช่างสรรหาวิธีมากมายที่จะเพลิดเพลินกับสิ่งที่เกิดขึ้น ตามปกติแล้วฉันคิดไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าจะหาความสุขจากการที่น้ำท่วมได้อย่างไร ฉันชอบวิธีคิดของคนไทยมากที่คิดจะสลัดเรื่องราวต่างๆออกไปแล้วสร้างความสนุกขึ้นมาแทน มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเข้าใจยากนะ บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันสนุกได้ยังไงเนี่ย แต่อยู่ดีๆก็สนุกขึ้นมาเฉยเลย ชาวญี่ปุ่นคนต่อมาครับ เขาบอกว่า ญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วอุดมไปด้วยสินค้า ให้ความสำคัญกับศีลธรรมและมารยาทเป็นอย่างมาก ก็เลยทำให้เหมือนกับใจแคบ ใช้ชีวิตลำบากและจิตใจก็ไม่ค่อยดี ดังนั้นแนวคิดอย่างประเทศไทยดินแดนแห่งรอยยิ้มเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นในญี่ปุ่นได้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาชมหรือด่านะ ก็มีบางคนในญี่ปุ่นแหละครับที่เขาไม่ชอบคนไทยเหมือนในข่าวนะ แต่ส่วนมากแล้วเขาชอบคนไทยนะ คนต่อมาบอกว่าแทนที่จะเสียทั้งผู้คนและเงินไปกับสงครามโง่ๆเนี่ย ฉันอยากจะให้ความช่วยเหลือกับสถานที่แบบนี้มากกว่า นี่มีชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเขามาแสดงความเห็นนี้ด้วยเขาบอกว่าไม่เป็นไร ก็คงจะเป็นคำที่เหมาะกับสถานการณ์น้ำท่วมนี่แหละเนาะ คนต่อมาครับเขาบอกว่ามันเป็นทะเลที่เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูล แต่สิ่งที่ฉันกังวลมากที่สุดก็คือความเสื่อมโทรมของสภาพแวดล้อมด้านสุขอนามัย แม้แต่น้ำในครัวเรือนและน้ำดื่มก็ยังมีการปนเปื้อน ดังนั้นในประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยการขาดแคลนน้ำเนื่องจากน้ำท่วม เป็นเรื่องของชีวิตและความตายมากกว่าการขาดแคลนน้ำเนื่องจากภัยแล้ง ก็มีความเห็นมาตอบกลับบอกว่าไม่ต้องกังวลนะเรื่องน้ำดื่มนะทุกคนในประเทศไทยเขาซื้อและดื่มน้ำในขวดพลาสติกกันช่วงน้ำท่วม แล้วทีนี้เวลาที่น้ำท่วมนะครับ ในประเทศเราก็บางร้านก็ยังเปิดขายอยู่เลยร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรงี้ก็คือ ให้ลูกค้านั่งกินแล้วก็เท้าจุ่มน้ำไปแบบนั้นล่ะ ชาวญี่ปุ่นเขาก็มองว่าโอ้โหนี่มันเป็นมิติใหม่แห่งการทำธุรกิจเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหนคนไทยก็สามารถทำร้านได้ เปิดร้านแบบปกติยังไม่พอลูกค้าก็ยังมานั่งกินกันแบบปกติด้วยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้ำท่วมนี่มันเป็นภาพลวงตาหรือยังไง ในตอนนั้นก็มีชาวญี่ปุ่นเหมือนกันที่เขาอยู่ในประเทศไทยตอนที่เกิดน้ำท่วมพอดีครับ เขาก็ไปนั่งลองกินร้านแบบนี้แหละ ร้านดีๆที่อยู่พ้นน้ำนี่ไม่เอานะ เลือกร้านที่แบบว่าต้องมีน้ำท่วมหน่อย อยากสัมผัสความรู้สึกใหม่ ยิ่งน้ำแดงๆนี่ยิ่งชอบเลย ไม่รู้ว่าน้ำอะไร ก็มีความเห็นชาวญี่ปุ่นหลายคนเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน คนแรกเขาก็บอกว่าอย่างน้อยน้ำในประเทศไทยเนี่ยก็สะอาดกว่าน้ำในเวนิส คนต่อมาเขาก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้ที่ญี่ปุ่นนะ ศูนย์สาธารณสุขเนี่ยคงจะต้องเดือดร้อนแน่นอน จิตวิญญาณธุรกิจของคนไทยช่างแข็งแกร่ง ฉันเห็นได้ว่าประเทศไทยกำลังพัฒนาได้อย่างไม่หยุดยั้ง ก็น่าจะประมาณว่าแม้น้ำจะท่วมแต่ธุรกิจของเราก็ไม่หยุดประเทศยังดำเนินต่อไปข้างหน้า แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันแหละที่เขาบอกว่ามันดูไม่ค่อยถูกสุขลักษณะนะสภาพแวดล้อมด้านสุขอนามัยมันแย่มากกลัวว่าขาของลูกค้าเนี่ยจะโดนตัวอะไรกัดเอา คนต่อมาเขาก็บอกว่าไทยมีปัญหาน้ำท่วมแบบนี้เกือบทุกปีถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ปรับตัวก็อาจจะลำบากอันนี้ก็ถือว่าพวกเขาทำได้ดีมากเลย และหลายคนก็กลัวว่าจระเข้จะลอยผ่านไปมาเหมือนเคยได้ยินข่าวว่าประเทศไทยนี่จระเข้หลุดบ่อยมาก คนต่อมาบอกว่าเดิมทีแล้วกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ยมีคลองแล้วก็การคมนาคมทางน้ำมากมาย ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองใหญ่แต่ก็เหมือนกับเป็นเมืองเวนิสแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่จะมีน้ำท่วมอยู่ในกรุงเทพบ่อย ก็มีอีกหลายความเห็นมาบอกว่าไม่เป็นไรอีกแล้ว ถึงแม้ว่าน้ำจะท่วมบ้านแต่คนไทยก็จะบอกว่าไม่เป็นไร คนต่อมาเขาบอกว่าคนไทยนิสัยดีอาจจะดูเหมือนไม่จริงจังแค่น้ำท่วมคนไทยสามารถเปลี่ยนเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กได้และอาจจะเป็นประเทศที่มีการซื้อเรือเพื่อบรรเทาภัยพิบัติมากที่สุดในโลกคนต่อมาเขาบอกว่าอยากจะให้ประเทศญี่ปุ่นเหมือนกับประเทศไทยเวลาที่เจอภัยพิบัติต่างๆเพราะในช่วงเวลาเลวร้ายเหล่านี้ทุกคนต้องการกำลังใจต้องการรอยยิ้มในญี่ปุ่นทุกคนจะมีแต่ความเศร้าถ้าใครมีรอยยิ้มขึ้นมาก็จะกลายเป็นเรื่องที่ผิด คนต่อมาเขาบอกว่าญี่ปุ่นน่ะมีคุณสมบัติเหมือนกับไฟส่วนประเทศไทยมีคุณสมบัติเหมือนกับน้ำเพราะว่าประเทศไทยมีน้ำท่วมบ่อยส่วนญี่ปุ่นมีไฟไหม้บ่อย นอกจากนี้ชาวญี่ปุ่นหลายๆคนเขาก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องกลัวคนไทยโดนไฟช็อตนะครับเพราะว่าก็มีข่าวคนไทยโดนไฟช็อตเยอะอยู่เหมือนกันที่ไปเผยแพร่ในญี่ปุ่น ที่ออกข่าวในญี่ปุ่นนะก็จะมีที่ว่าจับเสาไฟข้างถนนแล้วไฟช็อตอย่างนี้หรือไม่ก็เล่นสงกรานต์กันจับเสาไฟไฟช็อตไปยืนอยู่ริมน้ำจับรั้วไฟช็อตอันนี้ก็คือที่ชาวญี่ปุ่นเขาเป็นกังวลกันแต่โดยรวมแล้วก็คือชาวญี่ปุ่นเขาก็ชอบนะครับที่เวลาที่คนไทยเจอน้ำท่วมแล้วก็ยังทำตัวสนุกสนานกันได้ เขาก็อยากให้ชาวญี่ปุ่นหลายๆคนเอาเป็นแบบอย่างนั่นแหละก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ